สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีมือเดียวนะคะ อีกมือถือโทรศัพท์อัดคลิปวิดีโอลง YouTube อยู่นะคะ ก็ EP นี้ก็กลับมาจากไปเยี่ยมหลานที่โรงพยาบาล แล้วก็ไปจัดการเรื่องเกี่ยวกับ พ.ร.บ. ให้หลานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งหลานให้ตังค์หลานกลับที่พักแล้วก็ขากลับก็ซุปแฟมิลี่แชนแนลก็ซื้อขนมเปียะไป นี่ค่ะ ก็พอดีขากลับก็เห็นขนมเปียะนะคะ นี่ค่ะ เขาขายนะคะ นี่ค่ะ แม่ค้าตัวนะคะ
เวลา
เดี๋ยวซุปแฟมิลี่แชนแนลจะให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารัก นี่ค่ะ ขนมเปียะนะคะ แม่ค้าขายขนมเปียะ ก็เห็นถึงก็นึกถึงพ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์เลย จะซื้อเอาไปตั้งให้ จะเอาไปซื้อไปตั้งให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ นี่ค่ะ ขนมเปียะนะคะ เป็นไส้รส สามรสนะคะ ใบเตย สังขยา ถั่วนะคะ กล่องละ 60 บาท สวยงามกันเลย แล้วก็คุณสามีก็ไปซื้อทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนพวงมณี ทุเรียนมีทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ไปซื้อให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ แล้วก็รีบขับรถกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ซุปแฟมิลี่แชนแนลก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็ขอให้สวยให้รวยกันทุกท่านนะคะ ขอจบคลิปวิดีโอ ถ้าคำพูดไหนผิดพลาดไปมั่งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ จบคลิปวิดีโอก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็กลับมาถึงบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพนะคะ ก็กราบขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกตนชั้นที่คุ้มครองนะคะ ก็ได้มาแกะทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนลูกใหญ่เลย หมอนทอง มาแกะตั้งให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ ใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องซุปแฟมิลี่แชนแนล สาวใต้สายบุญคนนี้กันด้วยนะคะ นี่ค่ะ แกะทุเรียนให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ แล้วก็ซื้อหนมนี่นะคะ นี่ค่ะ ขนมเปียะนะคะ กล่อง 60 บาทนะคะ สวยเลยทีเดียว มีเป็นไส้รวมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเอาไปตั้งให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ แล้วก็ขนมเปียะก็ไว้ตั้งพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ มื้อค่ำนี้ก็ตั้งทุเรียนหนึ่งลูกก่อนให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ ด้วยรักและนับถือศรัทธาท่านด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะคะ ก็เมื่อกี้ก็แกะทุเรียนเสร็จแล้วก็เอาทุเรียนนะคะหนึ่งลูกมาตั้งให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์ ทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำแดงให้ท่านนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าท่านคุ้มครองเราทั้งวันแล้วคงเหนื่อยนะคะ ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยแรงศรัทธาที่ซุปแฟมิลี่แชนแนลมีจิตใจบริสุทธิ์มาตั้งให้ท่าน ก็จบคลิปวิดีโอเพียงนี้ก่อนนะ ก็มาตั้งทุเรียนให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ ทุเรียนหมอนทองหนึ่งลูกนะคะ มาตั้งให้พ่อตาไข่วัดเจดีย์กัน แล้วก็ขออนุญาตท่านแล้วอัดคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ได้เข้าสักการะด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะคะ ซุปแฟมิลี่แชนแนล สาวใต้สายบุญคนนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอ ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดี